สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตโตจาก EV Thai Society นะครับ วันนี้ผมมี trick ดีๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะติด Wall charge นะครับ เครื่อง ชาร์จรถสำหรับรถไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมมี trick อะไรดีๆสำหรับการติดเจ้าเนี่ยข้างหลังเนี่ยไปดูกันครับ ครับสำหรับตัว Wall charge นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Tesla เนาะของเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ผมก็จอดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันสะดวกกับการชาร์จนะครับ แล้วการติดตั้งเครื่องชาร์จมันมี trick ยังไงนะครับ ผม มาเล่าให้ฟังครับ 1 คือเราต้องตั้งไว้สูงสักนิดนึงนะครับ จะได้ไกลมือเด็กหรือถ้ามีสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมตั้งไว้สูงประมาณ 175 หรือ 170 ขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็น trick หนึ่งคือสูงไว้ก่อนนะครับ ปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยโดนสุนัขแล้วครับ หรือว่าน้องๆมีเด็กเล็กๆเนี่ยครับมาเล่นแล้วอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ตัวต่อมาไฮไลท์คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเบรกเกอร์นะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ นะครับ ข้อดีคือยังไงครับ คือเราอะใช้รถเราไม่ได้ ชาร์จทุกวันเนาะ ฉะนั้นถ้า เราไม่ได้ใช้เนี่ยครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดสถานะ on ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด on ให้ เนี่ยผมปิดไว้เพราะว่าผมชาร์จประมาณ 2-3 วันครั้งนะครับ แล้วก็เราก็ใส่กล่องกันน้ำด้วย พอเรา จะใช้งานเราก็เปิด on ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ ง่ายๆนะครับ สถานะมันก็จะขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไฟขึ้นแล้ว อันนี้ไฟขึ้น แสดงว่ามันเริ่ม reboot ตัวเองนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งาน ถ้าเราไม่ติดเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นยังไงครับ ต่อตรงจากไฟบ้านเข้ามาจาก main เบรกเกอร์เข้ามา มันก็จะ มีไฟสถานะติดตลอดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าการที่ปล่อยมันค้างอย่างเงี้ยเป็นเดือนเป็นปีเนี่ย มันจะส่งผลต่อเครื่องหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วถ้าเราติดตัวนี้ไว้ก็ง่ายนะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดเบรกเกอร์นะครับ หรือเวลาเราจะ service เครื่องชาร์จอะไรมันก็ง่ายนะปลอดภัย ตัวนี้เนี่ยครับอาจจะไม่ได้มีตัวกันดูดนะครับ เพราะว่าตัวกันดูดเนี่ยผมติดไปที่ตัว main ตู้ main ในบ้านและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตัวต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับ trick ที่ 2 คือ นี่เลย ผมติดตัวมิเตอร์เพิ่มนะครับ ตัวมิเตอร์ตัวนี้เนี่ย ก็คือคล้ายๆกับตัวการไฟฟ้านี่แหละ แต่ให้ช่างเขาซื้อมาติดเพิ่มเนี่ยจำไม่ได้นะครับ น่าจะพันกว่าบาทพันต้นๆเอง มันก็สะดวกตรงไหนครับ เพราะว่ามิเตอร์ตัวนี้ผมต่อเฉพาะตัวเครื่องชาร์จเท่านั้นเนาะ เรารู้เลยนะครับ เราจะสามารถเห็นได้เลยว่าเดือนนี้เนี่ยเราใช้ค่าไฟสำหรับรถเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องมานั่งคำนวณหรือต้องไปเปิดแอปอะไรมากมายนะครับ เนี่ยก็จริงๆแล้วเดือนนี้เนี่ย รถผมวิ่งไปประมาณ 700-800 โลแล้วเนาะ เนี่ยครับค่าไฟเนี่ยครับถ้าดูดีๆ122 หน่วยเองนะครับ ก็ตีไฟบ้านก็ 4.2 บาท ก็เราก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยเดือนนี้เนี่ยเราเสียค่า รถยนต์พลังงานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประมาณเท่าไหร่เอง 400 กว่าบาทเนาะผมว่าไม่ได้แพงกว่านั้นละ400-500 บาทเนี่ยถูกมากเลย ถ้าเป็นรถน้ำมันผมเชื่อว่าแพงกว่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆที่มาฝากเพื่อนๆนะว่าเฮ้ยจริงๆก่อนที่ช่างจะมาติดตัว wall charge ให้บอกเขาไว้หน่อยว่า ติดไอตัว main breaker เพิ่มตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตัว วัดมิเตอร์เนี่ยครับตัวมิเตอร์เนี่ยเอาเป็นของที่มันมีคุณภาพหน่อยครับ1,000 กว่าบาทไม่ได้แพงมาก เพื่อนๆก็จะเห็น พลังงานโดยรวมนะครับ จดไว้เลยก็ได้นะครับ หรือถ่ายรูปไว้ว่าเฮ้ย เดือนนี้เราใช้ไฟไปกี่หน่วยเนาะเราจะเห็นชัดนะครับ แยกจากไฟบ้านเลยว่า เพราะว่าบางเดือนเนี่ยเราใช้ไฟเยอะอย่างเดือนที่เรา work from home กันอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ไฟเยอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันแพงขึ้นจากการที่เราเปิดแอร์ในบ้านหรือมันแพงขึ้นจากการที่เราเพิ่งซื้อรถไฟฟ้ามา เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริคง่ายๆนะครับก่อนติดเครื่อง wall charge ที่บ้านนะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe กันไว้หน่อยนะครับ ผมจะทำคลิปดีๆฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับครับ สวัสดีครับ